สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสและบทกลับทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะเดี๋ยวเอากระดาษแผ่นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะก็คือ มีสูตรคือ c กำลังสอง เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ซึ่งใช้กับสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งด้าน c กำลังสองก็คือ ด้าน c คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากนั่นเองค่ะ อันนี้คือมุมฉากของเรานะคะ ส่วนด้านที่สั้นที่สุดนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะกำหนดให้เป็นด้าน A แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นด้าน B ซึ่งเขาบอกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองจะเท่ากับ ด้านประกอบมุมฉากกำลังสองนะคะ บวกกันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์นะคะ โดยใช้ วิธีแบบ แฟรงค์เบิร์กนะคะ เดี๋ยวเราจะทำยังไง ก็คือ เดี๋ยวเราจะวาดรูปต้นฉบับก่อนนะคะ ก็คือรูป นี้นะคะ A B และ C นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กัน ซึ่งเราจะต้องมีการ ขยายภาพนะคะ อันนี้คือภาพต้นแบบนะคะ ซึ่งอันดับแรกเราก็ต้องขยายไปเป็น C เท่าค่ะ เมื่อเราขยายเป็นด้าน C เท่านะคะ ฝั่ง A ของเรานั้นก็จะได้เป็นด้าน A คูณกับ C ก็จะเท่ากับ AC ด้าน B คูณกับ C แล้วก็จะเท่ากับ BC ซึ่งด้าน C คูณกับ C นั้นก็จะเท่ากับ C กำลังสองนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะ เดี๋ยว C กำลังสอง เดี๋ยวเราจะมาวาดของภาพของด้าน C เท่ากันก่อนนะคะ อันนี้คือภาพสมมุตินะคะ คือการขยายภาพเดิมให้เป็นภาพ C เท่านะคะ ก็จะได้เป็นภาพ C กำลังสองนะคะ ทีนี้นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นมุมฉากใช่ไหมคะ ซึ่งเวลาเราวาด มุมฉากเราก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ขึ้นไป ด้านที่สั้นของเราตรงนี้ก็จะเป็นด้าน A นะคะ ซึ่งพอด้าน A เป็น C เท่าก็จะได้เป็นด้าน AC นั่นเองค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นด้าน BC นั่นเองค่ะ นะคะ ทีนี้หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องขยายเป็น A เท่าค่ะ ซึ่งในการขยายเป็นภาพ A เท่านะคะ เราจะได้เป็นภาพอยู่บริเวณนี้ A เท่านะคะ ซึ่งเมื่อเราจะต้องขยายมาอยู่บริเวณนี้นะคะ เราต้องมีการพลิกรูปนั่นเองค่ะ ก็คือจากแบบนี้นะคะ ก็จะกลายเป็น แบบนี้นั่นเองค่ะ ด้าน A เท่านะคะ ก็จะได้เป็น A คูณ A ซึ่งก็จะเท่ากับ A กำลังสอง A คูณ B ก็จะเท่ากับด้าน AB และ A คูณ C ก็จะเท่ากับ AC นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาวาดกันนะคะ ตรงนี้เมื่อกี้เป็นมุมฉากใช่ไหมคะ ทีนี้พอเป็นภาพ A เท่านะคะ มันจะมีฝั่งด้าน AC ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะได้ภาพ ฝั่งที่สั้นที่สุดนั่นก็คือด้าน A ใช่ไหมคะพอเป็น A เท่าก็คือ A คูณ A ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง ก็จะเป็น A กำลังสองส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น B ก็จะเป็น AB ค่ะนะคะเกิดจากการขยายภาพเดิมเป็น A เท่านะคะ มุมฉากของเราก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะหลังจากนั้นนะคะ ลองทายดูสิคะว่าเราขยายเป็น C เท่า A เท่าแล้ว เราต้องขยายเป็น จุดๆอะไรเท่าเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก เราก็ต้องขยายเป็น B เท่านั่นเองค่ะ ในการขยายเป็น B เท่านะคะ เราก็ เริ่มจากด้าน A ก่อนก็คูณ B ก็จะได้เป็น AB ต่อไปด้าน B เมื่อขยายเป็นด้าน B เท่าก็คือต้องคูณ B ก็จะได้เป็น B กำลังสองนั่นเอง ถัดมานะคะด้าน C นะคะก็คือคูณไปอีก B ก็จะได้เป็นด้าน BC นั่นเองค่ะ ซึ่งเรามีด้าน BC อยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าด้าน BC เราก็ต้องเท่ากันใช่ไหมคะ ทีนี้ฝั่งที่สั้นที่สุดนั่นก็คือฝั่ง A ยาว B เราก็ได้ หมู่บริเวณนี้นั่นเองค่ะเพราะว่า เป็นด้าน AB นะคะ สังเกตไหมคะว่าเรามี2 AB แล้วตอนนี้ ทีนี้ ด้านอีกฝั่งหนึ่งก็คือด้าน BB นั่นเองค่ะด้าน BB ก็คือด้าน B กำลังสองของเรานั่นเองนะคะ รูปก็จะอยู่ในลักษณะนี้ สังเกตไหมคะว่าภาพใหญ่เนี่ย ภาพใหญ่นี้นะคะ มันคือภาพอะไรเอ่ย คือภาพ สี่เหลี่ยม พื้นผ้านั่นเองค่ะ ซึ่งภาพสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเราก็ต้องมีด้าน ที่ยาวเท่ากัน สองคู่แล้วก็ต้องมีมุมเป็นมุมฉากใช่ไหมคะ ซึ่งด้านที่ยาวเท่ากันก็ต้องขนานกันด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งนั่นก็คือด้าน AB นะคะขนานกับด้าน AB ฝั่งนี้นั่นเองค่ะแล้วก็เท่ากันด้วยทีนี้ ฝั่ง C กำลังสอง ก็ต้องเท่ากับด้านฝั่งนี้นั่นเองใช่ไหมคะเห็นไหมคะว่า C กำลังสองก็เลยจะเท่ากับ B กำลังสองบวก A กำลังสองนั่นเองค่ะ หรือเราจะเขียนใหม่ก็คือเป็น C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองนั่นเองค่ะเห็นไหมคะ มันก็คือสูตรของ พีทาโกรัสนั่นเองเห็นไหมคะว่า เราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ด้าน C กำลังสองเนี่ย เท่ากับด้าน B กำลังสองบวก A กำลังสองเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันนะคะ ซึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับบทกลับทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันก่อนค่ะ ในการพิสูจน์ข้างต้นนะคะคือการพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะนั่นก็คือสามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ก็คือด้าน C ด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองจะเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองนั่นก็คือด้านประกอบมุมฉาก ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราก็ได้พิสูจน์ไปแล้ว อันนี้เราจะมาพิสูจน์บทกลับ บทกลับคืออะไร บทกลับนั่นก็คือ ถ้าด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเท่ากับ ด้านประกอบมุมฉาก สองด้านกำลังสองรวมกัน จะเป็น รูปสามเหลี่ยม มุมฉากหรือไม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะคะ ในการพิสูจน์นะคะ เราก็ต้องมีรูปสามเหลี่ยม เดี๋ยวเราจะเขียน ให้ A B C เป็นรูป สามเหลี่ยม ถ้า AB กำลังสองเท่ากับ BC กำลังสองบวก AC กำลังสอง แล้ว มุม ACB เป็นมุมฉาก สามเหลี่ยม ABC นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปสามเหลี่ยม ABC กันก่อน มุมฉากอยู่ที่มุม C นะคะ ก็ A B C นะคะ ให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยม ถ้า A กำลังสองนั่นก็คือด้านตรงข้ามนั่นเองค่ะ เท่ากับด้าน BC กำลังสอง บวก AC กำลังสองก็คือด้านประกอบนั่นเองค่ะ แล้วมุม C นะคะจะเป็นมุมฉาก ในการพิสูจน์นะคะ เราก็ต้องสร้างรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาอีกหนึ่งรูปค่ะ เราจะกำหนดเป็นสามเหลี่ยม x y z นะคะ ซึ่งนะคะ ด้าน y z จะเท่ากับด้าน BC นั่นเองค่ะ นะคะ และนะคะ อันนี้เขียน เท่ากับเรือมาค่ะ และนะคะ สังเกตไหมคะว่าด้านนี้นะคะ ก็คือด้านของ xz จะเท่ากับด้าน AC นั่นเองค่ะ และนะคะ xz ของเรานั้น ตั้งฉากกับ yz ค่ะ นะคะ การพิสูจน์นะคะ จาก yz นะคะ จาก yz เท่ากับ bc ก็จะได้เป็น yz กำลังสองนะคะ จะเท่ากับ bc กำลังสองนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะกำหนดเป็นสมการที่1นะคะ และจาก X z นะคะ ซึ่ง x z นะคะ เท่ากับ AC ก็จะได้ x z กำลังสองเท่ากับ AC กำลังสองนั่นเองค่ะ ก็จะกำหนดเป็นสมการที่2นะคะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาสมการที่1บวกกับสมการที่2ค่ะ สมการที่1บวกสมการที่2นะคะ ก็จะได้ y z กำลังสองบวกกับ x z กำลังสองซึ่งจะเท่ากับ BC กำลังสองบวกกับ AC กำลังสองนั่นเองค่ะ นะคะ และ BC กำลังสอง บวก AC กำลังสองนะคะ ก็จะเท่ากับ BA กำลังสองนั่นเองค่ะ BA กำลังสองค่ะ ซึ่งก็มาจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นเองค่ะ เพราะด้านประกอบนะคะกำลังสองบวกกัน ก็จะเข้ากับด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองนั่นเอง ทีนี้ ก็จะได้ y z กำลังสอง บวก x z กำลังสองก็เท่ากับ x y กำลังสองนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ ระบุไว้นะคะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ สังเกตไหมคะว่า y z กำลังสองของเราบวกกับ x z กำลังสองของเรานั้นเท่ากับฝั่งนี้กำลังสองใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็น ab กำลังสองของเรา เท่ากับ x y กำลังสองของเรานั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ด้านนี้กับด้านนี้นะคะ ของเราก็จะเท่ากัน นั่นก็คือ ab จะเท่ากับ xy นั่นเองค่ะ นั่นคือ สามเหลี่ยม ABC จะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม x y z นั่นเองค่ะ เท่ากันทุกประการแบบด้าน ด้านด้านนะคะ ดังนั้นนะคะ มุม ACB ของเรา ก็จะเท่ากับมุม X Z Y นั่นเองค่ะ ซึ่งเท่ากับ 90 องศานั่นเองค่ะ เนื่องจากนะคะ มุม คู่ ที่ สมในกัน ทุกสม ในกันของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ที่เท่ากันทุกประการ ที่เท่ากันทุกประการนะคะ จะมีขนาดเท่ากัน นะคะ จะมีขนาดเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้น สามเหลี่ยม A B C เป็นรูป สามเหลี่ยม มุมฉากค่ะ นะคะที่มี A ที่มีมุม C นะคะ เป็นมุมฉากนั่นเอง ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ